สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณดานะครับพระราม3กทมนะครับให้โจทย์มาว่า อยากจะได้ข้างหน้ายาวๆนะครับเป็นเป๋ๆปัดๆนะครับ แล้วก็อยากจะได้ทุย แล้วก็ท้ายทอยหวานๆด้วยนะครับเนื่องจากท้ายทอย แคบนะหมายความว่าพื้นที่ผมมันเยอะข้างล่างนะครับ เดี๋ยวช่างอยากจะฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะหลับตาไว้นะครับคุณลูกค้าหลับตาไว้ ฆ่าเชื้อนะครับใช้สเปรย์ละอองฝอยนะ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับมีความเข้มข้น 70% สามารถฆ่าเชื้อตายเรียบเลย แต่ยังไงก็ต้องปิดหน้ากากนะครับฉีดวัคซีนกัน นะครับกรรไกรนะครับใบมีดโกนครับหวีซอยผมหวีกรรไกรพวกนี้ฆ่าเชื้อให้หมดครับอย่าประมาทนะ คนที่ฉีดวัคซีน2เข็มนะครับติดโควิดแล้วนะครับ ลงปอดเชื้อลงปอดไอแห้งๆด้วยเพราะฉะนั้นนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะครับ มาตรการนะครับให้กาดสูงเข้มข้นเลยนะ มาดูนะครับว่าผมลูกค้าแสกข้างนี้นะแสกข้างนี้ เขาต้องการจะเลี้ยงยาวนะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับตรงนี้ก็ มองดูว่ามันยังกำลังสวยนะ อีกสักเดือน2เดือนก็จะนื่นจะเลยไปถึงริมฝีปากแล้ว เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ วันนี้จะคว้านหูเลยไหมครับหรือว่าจะปิดหูสักครึ่งนึง
ปิดหูครึ่งหนึ่ง
ปิดหูครึ่งนึงนะครับ ดูข้างหลัง ข้างหลังตัวเนี้ยทุยห้อย ทุยห้อยนะครับก็ถึงเวลาที่ต้องมา ยกทุยขึ้นนะครับ ดูครับมันจะยกทุยยังไง แบ่งผมนะครับเป็นอะไร หัวลูกค้าแบนนะศีรษะแบน แบ่งผมมุมฉากขึ้นนะครับ ยกขึ้นมานะครับ พอชั้นที่3ขึ้นมานะ ยกเท่าไหร่ครับยกผม90องศา ผมมันมีความยาวอยู่3นิ้วเราก็ตัดให้เหลือแค่2นิ้วก็พอ นะครับ ยกชั้นที่2ขึ้นมา ยกชั้นที่1ขึ้นมานะครับผมยกขึ้นมา90องศาทั้ง3ชั้นเลยนะ ผมต้องการจะดันให้ทุยมันขึ้นไปนะครับสูงๆหน่อย ชั้นที่3นะครับ ถ้ามันคีบไม่ถึงแล้วก็ยกขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับง่ายๆนะ ข้างล่างก็ไล่ขึ้นมาเลย นะครับ ชั้นที่3ขึ้นมา สับแซก นะครับ ทีนี้ก็มาอะไร เอาชั้นที่4ลงมาดึงแค่45องศานะอย่าสูงนะ ครับให้ความทุยอยู่ระดับไหนกลางใบหูก็พอนะครับ ความยาวตรงนี้นะครับ แค่4นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตัดนะ เราจะเลี้ยงครับเลี้ยงอีกประมาณสักเดือน เดือนหนึ่งมันก็จะทุยสวยแล้วนะครับ เราก็เรียกว่าซอยดันข้างล่างขึ้นนะครับ ชั้นที่อะไร ชั้นที่4นะครับ ครับ เห็นไหม เห็นไหมเห็นความทุยมาแล้ว ความทุยมาแล้วอ้าว มาแล้วมาแล้ว ผู้หญิงอ่ะเขาชอบมีความทุย นะครับทุยสวยๆนะครับ เรื่องใหญ่เลยความทุยนะครับ พยายามตัดให้มันได้นะทุย มันไม่ได้ของ ยากของง่ายๆนะครับ เพื่อให้มันเชื่อมมันจบกันไง เห็นไหมโอเค ทีนี้เราจะตัดด้านข้างมาเลย แต่เราจะตัดอะไรข้างซ้ายไปก่อน เดี๋ยวนักเรียนจะงงอีกว่าทำไมไม่ถ่ายให้มันจบเอา ตัดมา ชั้นที่5ชั้นที่6นะครับ แล้วอะไร ขีดมา ถึงกลางใบหูนะครับก็อะไรก็หยุดนะครับมีความยาวกี่นิ้ว4นิ้วนะโอเค นะครับด้านข้างนะครับเนี่ย มาดูด้านข้างนะ ข้างหูนะครับ แบ่งผมชั้นที่1ครับลงมานะครับแล้วก็ตัดอะไร ตัดให้เทหน้านะครึ่งใบหูนะครับ เทไปข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็อะไร แบ่ง ชั้นหนึ่งข้างหลังมาครับกด แล้วก็ตัด ตรงๆเลยก็ได้ นะครับ แล้วก็อะไร ยกผมขึ้นนะครับ45 องศาแล้วสับแซก กรีดผมชั้นที่2โน้มมาเชื่อมต่อ สับแซก สับแซก ยกขึ้นมา เล็มพอเป็นพิธีนะนิดหน่อยเฉยๆนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ยาวนิดนึงก็เล็มออกนิดเดียว เล็มงอบเงียบงอบเงียบไปเนี่ยเงียบเงียบเงียบไป นะครับให้ดูเป็นธรรมชาติ นะครับ ทีนี้ผมก็จะยกอะไร นะครับ
มันก็มีเส้นหมดเลย
แนวตั้งนะครับเพื่อจะเช็คอีกครั้งหนึ่ง นะครับให้มัน layer ขึ้นมานะครับ layer ขึ้นมา
ระวังนะจะ
นะครับ
หัวจะเป็นรอย
layer ขึ้นมา
ป้องกัน
โอเคสวยแล้ว นะครับ
แอลกอฮอล์แล้ว
ตัวไหนที่มันยาวก็จับอะไร back scissor
ฉีดให้ทั่ว
ค่อยๆทำนะใจเย็นๆนะครับ ระวังหูลูกค้าด้วย นะครับ นี่ผมช่างใหญ่แอบดูเพชรด้วยนะเห็นไหม สวยมากเลย
ไม่เกี่ยวไม่เป็นไร
เขาเรียกมาหลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องเห็นเพชร ครับก็ point cutting หรือว่าตัดตรงช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะครับต้องการให้มันหวานใช่ไหมสไลด์อะไร กรีดออกนะครับ half scissor ไปปลายออก ค่อยๆทำนะค่อยๆกรีด กรีดกรีด อย่ากรีดบางมากเดี๋ยวผมหูกลางอีก ที่ตรงไว้เอาไว้ยังไงเอาไว้อะไรพางหูนะ ครับตรงไหน stroke cut นิดหน่อย นะครับหลังไม่หูเนี่ย stroke cut ได้นิดหน่อย นี่นะครับ กดแล้วก็ตัด ยกแนวตั้งนะครับแล้วก็เช็ค เอาเสื้อออก ถอย ยก เรียบไปปลายนิดเดียว ข้างบนมันสั้นอยู่แล้ว เรียบไปปลายหน่อย ข้างหน้า หวีแล้วโน้มผมมาข้างหลัง ไปปลายนิดเดียว ขย้ำขย้ำหน่อยขย้ำให้มันยุ่งๆไว้
แล้วพอ ผมมา
ผมนะครับที่มันส่วนเกินกรอบทรงเอาปัตเตอร์เลียนลากออกเลย ลากออก นะครับ เก็บออกนะ ไม่มีประโยชน์ตรงนี้นะครับจัดการออกเลย ย้อนดูย้อนไหมมีย้อนก็ออกนะ ครับ ยกผมขึ้นแล้วก็ลากออกมา แต่งให้เป็นรูปตัวยูนะครับโค้งๆหน่อย นะครับ ทีนี้ ด้านหลังเนี่ย มันหนามันกระด้างมันแข็งกระด้างเนี่ย เราทำไงเราก็ลดความกระด้างด้วยการอะไร ฟันปลาลงไปเลยนะครับ กรีดทีละชั้นนะ ให้หนึ่ง กรีดลงไป นะครับ ต่อแล้วต่อแป๊บนึงครับจับไว้ผมหน่อย จับไว้หน่อย นะครับ หวีมาหาหูนะครับ แล้วก็จับ back scissor back scissor จับ back scissor back scissor back scissor ตรงนี้มันหนาใช่ไหมเนี่ย มันยาวก็ลากออกมาตรวจดู มันเลยหูก็เก็บออก นะครับตรงนี้ก็อะไรกรีดออกอะ มันหนา สวยแล้ว จับเอาออกไปเลยครับ แล้วผมมันไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
สเปรย์
สเปรย์
ค่ะ
แล้วมันไม่ออกเหรอ ผมนึกว่าไปทาสีบ้านมา
<laughs> อ๋อที่เผาๆอะเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ไฮไลท์ค่ะ
ไม่ใช่มันจะเป็นเหมือน
เม็ดเม็ด
เป็นเม็ดเม็ด
เอาสเปรย์ค่ะสเปรย์
สเปรย์
ค่ะ
ยี่ห้ออะไรเนาะไม่ออกเลยเนี่ย
อืม
สระไปรอบนึงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
จ้ะ
มันไม่ออก นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องดู เดี๋ยวผมจะสไลด์ปลายออกนิดนึงแล้วกันมันหนาไป
ค่ะ
เป็นการเอาผมเสียออกไปด้วย ดึงผมมาข้างหลังนะข้างหน้าจะได้ยาว โตพัดนะนิดนึง ให้มันพิ้วหน่อย ใส่แว่นตาครับ
ค่ะ
ใส่เลยมาดูความทุยกันหน่อย ใส่เลยครับใส่เลย เห็นความทุยไหมครับ
ค่ะ
ทุยถึงพระรามสามนึงครับ
ค่ะ
เห็นไหมความทุยอันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรนะเป่าแห้งๆเนี่ยแล้วก็จะได้ความทุย
ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างก็สไลด์บางให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
หวาน ระวังน้ำตาลเบาหวานขึ้นแล้วกัน <laughs> ครับเอาเซตวัยรุ่นไปเลยไหมหรือเอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
เอาผู้ใหญ่
เอาผู้ใหญ่นะไม่เอาวัยรุ่นนะ
ค่ะ
ได้ย้ำโพสด้วยนะครับ เผยไปหลังบ้าน ผมใส่สเปรย์ใส่แว็กได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่ได้ทุกอย่างนะ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ
เอาที่อาจารย์พอใจค่ะ
ครับ
สวยแล้วค่ะ
ครับก็ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบนะครับที่
ค่ะขอบคุณ
อนุญาตนะครับให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอนะก็เพื่อให้ประชาชนนะครับมีงาน มีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะประชาชนทั่วไปก็ดูเพื่อความบันเทิงนะ ส่วนนักเรียนช่างนะครับ ช่างใหม่ช่างเก่าก็ดูเพื่อเอาไปพัฒนานะฝีมือนะ ก็เป็นลูกค้าจริงนะครับแล้วก็เป็นอะไร การถ่ายทำแบบจริงๆครับ ถ้าลูกค้าไม่อนุญาตคลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องยกเครดิตให้ลูกค้านะครับก็มี ลูกค้านี่แหละที่เขา อนุญาตนะแล้วก็เมตตานะครับไม่งั้นพวกเราไม่ได้ดูกันนะ ก็ขอให้คุณลูกค้านะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด -19 ฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้แข็งแรงเหมือนเดิมเหมือน18อีกครั้งนะครับ แล้วก็ ขอให้ธุรกิจค้าขายก็ขอให้เฮงๆรวยๆ
ขอบคุณค่ะ
ทำกิจการงานอะไรก็ขอให้สำเร็จนะครับ รวยอยู่แล้วขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไปเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะเป็นหมื่นล้านเลย นะครับแล้วก็ ยกขึ้นนะครับ คุณเจ้าทุยไปถึงไหน คุณก็ยกเอาดินะครับ เห็นไหมอยู่ที่มือช่างด้วยอยู่ที่มือลูกค้าด้วยที่การ setting ครับด้วยผลิตภัณฑ์ด้วย นี่ช่างใหญ่ไม่ได้ setting อะไรที่มันเข้มข้นนะแค่อะไร แค่ไดยกโคนขึ้นเฉยๆนะครับแล้วก็ใส่แว็กใส่สเปรย์แค่นั้นแหละแต่ถ้าเอาแน่นๆอยู่ถึงตีสองก็ต้องใส่มูสผสมอาหารผมแล้วไดทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น นะครับแล้วก็อะไร ใส่มูสไปที่โคนนะครับใส่อาหารผมเพื่อให้มันลื่น แล้วก็ฉีดสเปรย์นะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เน้นๆแน่นๆอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าเขาก็ชอบไปงานไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบเอาแบบธรรมชาติเนี่ยก็ใส่ แว็กเสยๆนะครับโกยๆไปหลังบ้านก็สวยแล้ว นะครับ หลับตาไว้นะครับหลับตาไว้ หลับตาไว้ พยายามเซตเพื่อไม่ให้มันเห็นรอยต่อนะ ให้มันไล่รอยต่อ ให้มันเชื่อมกลืนๆกันนะครับ มันถึงจะไปสู้คู่แข่งเขาได้ ครับ ซอยผมเป็นก็ต้องเซตผมเป็นนะครับ ครับ เราฉีดสเปรย์ฝุ่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวสเปรย์แข็งเดี๋ยวค่อยมาอัดอีกทีนึงนะครับ นี่มียาวนิดนึงนะเห็นแล้ว รีบตัดเลยเดี๋ยวลืม รีบตัดเลย เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมนี่เส้นหนึ่งเนี่ย นะครับ จำไว้ว่าอะไร จอนอยู่ระดับติ่งหูพอดีติ่งหูเพชรพอดีเห็นเพชรไหมเนี่ย เม็ดเป้งๆเลย นะครับจอนก็ไม่เกินใช่ไหม โทษครับ ฉีด แล้วค่อยจับ นะครับเอาวัยรุ่นผสมผู้ใหญ่ไปด้วย นะครับง่ายๆไม่มีอะไรยากหรอก นะครับ หลับตาไปครับหลับตาไปนะ ครับ ตรงนี้หน้าผาก บางใช่ไหมตรงเนี้ยแล้วก็เอาผมนะครับลากผมมาเลย ลากผมมาพางไว้เนี่ย ลากผมมาพางไว้ ฉีดใส่นิ้วมือนะครับจับขึ้นมาเนี่ยจับ สมไฮไลท์เขาก็เด่นอยู่แล้วเนี่ย เด่นไปถึงสะพานแขวนนู่นนะ เท่อยู่แล้ว นะครับแล้วก็กระจายไฮไลท์มันกระจายไปเหมือน เป็นเส้นๆเป็นริ้วๆนะครับ ทีนี้เราก็จะฉีดสเปรย์นะครับ ฉีดสเปรย์แข็งหน่อยหลับตาไว้นะครับหลับตาไว้ นะครับพ่นไปเลย พ่นไปเลย แล้วก็อะไร เป่าลมเย็นหน่อย ลมอุ่นๆนะ ลมอุ่นๆ เหมือนทรงดอกกระทุ่ม คือ อยากจะตัดผมก็โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 0625483999 ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ เดินทางรถไฟฟ้าก็มาลงที่สถานีสะพานใหม่ นะครับ ออกประตู 4 นะครับ เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะ ให้โทรจองคิวเข้ามาดีกว่าน่าจะจู่โจมมานะช่างใหญ่มีคิวอยู่ ตัดละเอียดนะครับตัด500แต่ผมลงเทคนิค 50,000 นะ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับลูกค้า บ๊ายบาย